เอาละฮะ และเมื่อวานคุณ Monster Up ก็ได้ลง Skibidi Toilet Zombie ตอนที่ 11 มาเป็นที่เรียบร้อย จะว่ายังไงดี คุณ Monster Up ฟิตไปหรือเปล่าเนี่ย มันไม่กี่วันเองนะหลังจากที่ลงตอนที่ 10 ตอนที่ 11 ก็มาแล้วหรอ เร็วเกิน และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันดีกว่าครับว่า ในตอนนี้มีอะไรบ้าง คำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up โดยที่ผมได้ขออนุญาตคุณ Monster Up แล้วนะครับ โดยที่เปิดฉากมา จะเป็นฉากเดียวกับตอนจบของตอนที่แล้ว คือ Chief Cogman เดินมาหาเรานั่นเองครับ แต่ตัวของ Chief Cogman ได้ยื่นมือแล้วมาช่วยเราให้ลุกขึ้นมา ส่วนด้านหลังของเขาก็คือพี่นาฬิกาทรายคอกแมนนั่นเอง เดินมาเหมือนจะทำท่าหาเรื่อง แต่ว่าก็โดน Chief Cogman หยุดเอาไว้ ใจเย็นนะนาฬิกาทราย หลังจากนั้นตัวของพี่โลน Skibidi Toilet ก็จะพูดขึ้นมา พวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วเฟ้ย Skibidi และดีเจ Skibidi Toilet คือทำหน้าเหวอ อารมณ์แบบตอนไหนวะ ในฉากนี้ทำให้เราได้เห็นว่าเพื่อนๆของเรายังอยู่กันครบดีครับ อาจจะมีบางคนที่หายไปบ้าง แต่ตัวหลักๆอยู่กันครบนะ หลังจากนั้นเราจะเห็นว่า Chief Cogman เอานิ้วแตะที่ข้อมือ เป็นการบ่งบอกว่าเวลาในการหยุดเวลาใกล้จะหมดลงทุกทีแล้ว และตัวของเขาก็จะชี้ไปที่เจ้าซอมบี้ไปเรื่อย ซึ่งพอ Point of View Cameraman หันไปดู เราจะเห็นว่าตัวหน้าปัดนาฬิกาเริ่มนับถอยหลังลงเรื่อยๆ แต่ว่าตัวของ Point of View Cameraman ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ดีๆแผ่นดินก็เริ่มสั่นสะเทือนขึ้น พร้อมกับเสียงซอมบี้จำนวนมหาศาลที่กำลังพุ่งตรงมาทางพวกเขา พอพี่ Point of View Cameraman ของเราซูมดูเท่านั้นแหละ โอ้โห เป็นฝูงเลย จะดียังไงวะเนี่ย เต็มป่าไปหมด จังหวะนี้พี่ Point of View Cameraman ไม่รอช้า หันหลังสับ4คูณ100สิครับ จะอยู่ทำไมมาเป็นฝูงขนาดนี้ ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังจะวิ่ง เราจะเหลือบไปเห็น Drillman คนหนึ่งที่ถือไม้ดูดซ่วมกำลังจะ fight กับพวกซอมบี้ครับ แต่ก็โดนซอมบี้กระโดดตะครุบจนทำให้jetpack ที่มีไม้ดูดซ่วมแปะอยู่กระเด็นมาอยู่ตรงหน้าเราพอดี แต่เท่านั้นยังไม่พอ พี่ Drillman คนนี้โดนซอมบี้ดึงแขนที่ถือไม้ดูดซ่วมอยู่ จะหลุดกระเด็นมาอยู่ตรงหน้าเราเลยครับ ซึ่งไม้ดูดซ่วมอันนี้ก็จะมีปุ่มสีแดงอยู่ด้วย แต่ในจังหวะนั้นเอง หมอกาดำก็ได้โผล่มายืนข้างๆตัวของ Point of View ครับ ตอนแรกที่ผมดูนี่สะดุ้งเลย แต่เอาจริงๆ มันก็ทำให้เราสงสัยนะครับว่าตัวของหมอกาดำหรือที่หลายๆคนเรียกว่า SCP-049 ที่มาทำให้พวกพันธมิตรและ Skibidi Toilet ติดเชื้อ และกลายร่างเป็นซอมบี้เนี่ย พี่แกมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ และไอตัวละครที่คอยช่วยเหลือเรา แบบห่างๆอย่างห่วงๆ ที่เคยปรากฏมาในรวมตอนซีซั่น3 ที่เป็นคนเรียกคอกแมนมา ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคู่ปรับกับหมอกาดำอย่างแน่นอนครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ไปสู้กันตรงๆเลยเล่าลำบากปู่ Chief Cogman อีก ก่อนที่ตัวของแกจะ warp หายไป และกลายเป็นซอมบี้ที่วิ่งเข้ามาแทน เจ้าซอมบี้กระโดดตะครุบตัวของ Point of View Cameraman ล้มลงไปนอนกับพื้น และตัวของมันก็พยายามจะกัดตัวของ Point of View Cameraman ครับ Point of View Cameraman ที่ล้มลงไป ก็หันไปเจอไม้ดูดซ่วมพอดี พี่แกก็เลยรีบคว้าขึ้นมา แล้วก็กดปุ่ม ปรากฏว่ามันเป็นปุ่มที่ปล่อยหนามออกมาจากปลายไม้ดูดซ่วมนั่นเองวิโคตรเท่ตอนแรกคิดว่า lightsaber ซึ่งถ้าเราสังเกตดูดีๆในฉากก่อนหน้านี้ ก็จะเห็นว่าไม้ดูดซ่วมที่อยู่ตรงกระเป๋า ข้างในหัวไม้ดูดซ่วม มีหนามซ่อนอยู่จริงๆครับ เจ้าซอมบี้ Cameraman ที่โดนหนามเข้าไปเต็มๆ ก็ยังไม่ได้ตุยทันทีนะครับ พี่นาฬิกาทรายคอกแมนที่เห็นเราท่าไม่ดี ก็เลยเดินมาช่วยเอาค้อนซ้ำไปหนึ่งทีครับ เจ้า cameraman ซอมบี้นี่ถึงกับปลิวไปเลย หลังจากนั้นหลังจากที่ตัวของพี่ Point of View ลุกขึ้นมาได้ ตัวของเขาก็รีบตรงไปคว้า jetpack แล้วเอามาใส่ทันที แต่ดูเหมือนว่าเวลาจะไม่ทันการแล้วล่ะครับ เพราะว่าตัวของเจ้าซอมบี้ใบเลื่อย ได้หมดเวลาของการหยุดเวลาไปเรียบร้อย พอเวลาได้กลับมาเดินอีกครั้ง ตัวของมันก็จะงับอากาศวืดไปหนึ่งที เพราะว่าในตอนแรกจริงๆควรจะเป็น Point of View Cameraman ที่โดนงับ ตัวของเจ้า Skibidi Toilet Zombie ใบเลื่อย ที่เอ๋ออยู่สักพักหนึ่งก็ได้หันมาหาเหยื่อของเขาทันที แหมที่ตอนนี้ละตาดีเชียว ตอนก่อนหน้าแอบอยู่ข้างๆกันยังหากันไม่เจอ ซึ่งตัวของมันก็ได้พุ่ง4คูณ100มาใส่ตัวของ Point of View Cameraman ทันทีปั๊ม เจ้า Skibidi Toilet Zombie ใบเลื่อย โดนต่อยหน้าโยกไปก่อน และคนที่มาช่วย Point of View Cameraman เอาไว้ ก็คือลุง G-Man Skibidi Toilet นั่นเอง และท่าตั้งการ์ดนี่คืออย่างเท่โคตรชอบเลยลุง ซึ่งตัวของลุง G-Man ที่มาถึง ก็จะเห็นว่ามีฝูงซอมบี้ตามมาเพียบเลย โดยที่ลุง G-Man จะเปิดหน้าต่างเลือกโหมดอาวุธขึ้นมา ซึ่งในตรงนี้ถ้าเราสังเกตดูดีๆ มันจะมีหลายโหมดมากเลยครับ ก็คือกรงเล็บ เกาะแขนที่เลือกอยู่ตั้งแต่ตอนแรก มีดถือ ปืน เกราะ ซึ่งตัวของลุง G-Man ก็จะเลือกโหมดปืนไป และผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าทั้งหมดนี้มันคือทั้งหมดของทุกโหมดหรือยัง หลังจากที่เลือกเสร็จ แขนขวาของลุง G-Man ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดปืน แล้วผมบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มปืนมากๆ มีทั้ง minigun มีทั้งเครื่องยิงระเบิด เฮ้ย จัดเต็มเกิน โดยที่ลุง G-Man จะใช้เครื่องยิงระเบิด เล็งไปที่ฝูงซอมบี้ที่กำลังวิ่งมา ปังปังปังตูมตูมตูมพวกฝูงซอมบี้ที่วิ่งมาก่อนหน้านี้ ที่เห็นว่าเป็นฝูงใหญ่ๆ หายไปในพริบตาเลยครับ และเราจะได้เห็นว่าหลังจากยิงเสร็จ แขนของลุง G-Man จะกลับมาเป็นแขนเหมือนเดิม และเราจะได้เห็นว่าด้านหลังของลุง G-Man จะมีแบตเตอรี่ที่เขียนว่า X18 อยู่ด้วย โดยที่หลังจากใช้งานเสร็จ ขีดแบตจะลดลงไป 2 ขีด นี่ทำให้เราได้รู้ว่าอาวุธ X18 ก็มีแบตเหมือนกัน ถ้าใช้หมดจะเป็นยังไงวะเนี่ย แต่ในจังหวะที่ลุง G-Man ยังไม่ทันได้ตั้งตัว เจ้าซอมบี้ใบเลื่อย ก็ได้พุ่งมาโจมตีใส่ก่อนเป็นอันดับแรกซัดซะลุง G-Man กระเด็นไปไกลเลย และดูเหมือนว่ามันจะยังอยากกินเราอยู่ครับ มันก็เลยหันมาหา Point of View Cameraman และพร้อมจะเอาปากมาเขมือบตัวของเรายืยแต่ยังไม่ทันได้กิน ลุง G-Man ก็กลับมาพร้อมกับต้นไม้ แล้วฟาดยัดหน้าไปหนึ่งที เจ้าซอมบี้ที่กระเด็นไปไกล ลุกตั้งหลักขึ้นมาได้ มันก็ไม่ได้สนใจลุง G-Man เลย แต่มันอยากจะกินเราเอาท่าเดียว ลุง G-Man ก็เลยใช้จังหวะที่มันไม่สนใจ พุ่งเข้าไปขึ้นคร่อมตัวของมัน และได้เอามือจับไปที่หัวของเจ้าซอมบี้ ก่อนจะดึงกระชากจนหลุดออกมาทั้งหัวเลย อี น้ำเขียวนี่คือสาดกระเซ็นเลยฮะ หลังจากนั้นลุง G-Man ก็จะยืน act ทำเข้ม แต่ตัวของ Point of View จะเห็นว่ามีจรวดลอยมา ก็เลยหันมาเตือนลุง G-Man ครับ แต่ว่าไม่ทันแล้ว ตูมจรวดพุ่งยัดหน้า G-Man Skibidi Toilet เต็มๆ หน้าโยกเลยฮะ และมันทำให้เราได้รู้ว่าคนที่ยิงจรวดนำหน้ามา ก็คือ Titan Speakerman พี่แดงของเรานั่นเอง แต่ตอนนี้กลายเป็นพี่แดงซอมบี้ไปแล้ว ไม่นะ แล้วคือร่างของพี่แดงที่กลายเป็นซอมบี้ ผมบอกเลยว่าผมเห็นตอนแรกผมขำกากเลยฮะ เพราะมันแอบทำให้ผมนึกถึงโฟอาร์มนึกว่าหลุดมาจากเบนเทนนะเนี่ย แต่ผมต้องบอกเลยว่าคุณ Monster Up ดีไซน์ Titan Speakerman ในร่างซอมบี้ออกมาได้แบบฉลาดมาก แล้วก็แหวกแนวสุดๆ ใครจะไปคิดว่า Titan Speakerman จะสามารถมีสี่แขนได้ ผมเห็นแล้วคือฮาเลยฮะ พอพี่แดงซอมบี้มาถึง พี่แกก็คำรามรัวๆ ส่วนลุงจีแมน Skibidi Toilet ที่ตั้งหลักได้ ก็เตรียมตัว fight ต่อ และพุ่งเข้าไปก่อนได้เปรียบ แต่ในจังหวะนั้นเองไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet ก็พุ่งมาต่อยหน้าจีแมน Skibidi Toilet เต็มๆพร้อมกับเสียงฮิฮี ที่ฟังแล้วทำให้รู้ว่านี่แหละไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet จริงๆด้วย แต่ว่าพี่แกมารอบนี้ สีหมวกของพี่แกจะเปลี่ยนไปจากสีดำกลายไปเป็นหมวกสีขาว เพราะว่าในตอนที่ 8 เราจะได้เห็นตัวของพี่ไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet แบบหนึ่งด้วยครับ แต่พูดตามตรง ผมนึกว่า Skibidi Toilet ตัวนี้จะเป็นมุซันจากเรื่องยายบะด้วยซ้ำทั้งตรงจะงอยผม สีหมวกแล้วก็สีตา เหมือนกันมากเลยฮะ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet แหละครับ คงไม่มีใครที่พุ่งมาต่อยหน้าคนอื่น แล้วฮิฮีมาด้วยหรอกจริงปะ โดยที่ในจังหวะที่พวกลุงจีแมนกำลังนัวกันอยู่ เราจะเห็นหมอกาดำแวบๆด้วย โดยที่ตัวของเขาจะยืนดูการต่อสู้ของพวกไททันอยู่ในมุมไกลๆ และในตอนนี้ดูเหมือนว่าลุงจีแมนจะเปิดใส่ไมเคิลแจ็คสันบ้าง เอาหมัดนี่ไปกินซะ แต่เจ้าไมเคิลแจ็คสันก็หลบได้ พร้อมกับตัดแขนของลุงจีแมนหลุดกระเด็นลงมากองกับพื้นเลย อิบอายแล้ว หลังจากนั้น Titan Speakerman ก็ใช้จังหวะทีเผลอมายิงปืนยัดซ้ำใส่ลุงจีแมน Skibidi Toilet ครับ จนลุงจีแมนของเรากระเด็นลงมานอนกองกับพื้น ตามแขนที่หลุดมาก่อนหน้าเลย ซึ่งลุงจีแมนก็จะพยายามคลานหนี แต่ว่าพี่แดงร่างซอมบี้ก็จะบินลงมาและจับตัวของลุงจีแมนเอาไว้ ลุงจีแมน Skibidi Toilet ที่พยายามจะสู้คืน ก็ได้โดนจับแขนและล็อกเอาไว้ข้างหลัง พร้อมกับจับหัวเอาไว้ด้วย และเจ้าไมเคิลแจ็คสัน Skibidi Toilet ก็มาพร้อมกับใบเลื่อย แล้วมันก็ค่อยๆขยับเข้ามา เจือนใส่คอของลุงจีแมน Skibidi Toilet ก่อนที่ฉากจะตัดจบลงไปเฮ้ย นี่มันตัดจบแบบละครไทย ซึ่งในช่วงปิดท้าย คุณ Monster Up จะขึ้นข้อความที่เขียนว่า ในจักรวาลของ Zombie Universe ตัวละครคอกแมนและดิวแมนทั้งหมดที่อยู่ในเนื้อเรื่อง จะไม่ได้เกี่ยวกับตัวละครที่เราเห็นในจักรวาลของดอมสตูดิโอ Universe เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่แยกออกไปจากจักรวาลของดอมสตูดิโอก็คงอยากเอาไว้บอกแฟนคลับ บางคนที่สับสนมั้งครับว่าคอกแมนที่ออกมาจากมิติอื่นเนี่ยไม่ได้มาจากจักรวาลดอมสตูดิโอนะ เป็นเพียงตัวละครที่แยกออกมาอีกที ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ ตอนตัวของคุณ Monster Up เนี่ยแกเอาภาพไททันดิวแมนมาแปะไว้ตามกำแพงขนาดนั้น แล้วเนื้อเรื่องมันทำให้เราคิดว่า เฮ้ย เนื้อเรื่องมันต่อมาจากดอมสตูดิโอหรือเปล่า ก็หมดไปแล้วนะครับ กับตอนที่ 11 ของคุณ Monster Up แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ